เจ็ดสัญญาณเตือนมะเร็งปากมดลูกที่คุณอาจไม่เคยรู้มาก่อน มาดูกันเลย เจ็ดสัญญาณเตือนที่กิ๊บบอกสาวๆดูเลยแล้วฟังเลยนะคะว่าอาการเจ็ดอาการเหล่านี้เราอาจจะไม่ได้เป็นทั้งหมดอาจจะเป็นแค่สามหรือสี่อาการก็ให้ควรรีบไปพบแพทย์ได้แล้ว อาการที่หนึ่งสัญญาณเตือนอันดับแรกนั่นก็คือตกขาวที่มากกว่าปกติ โดยปกติตกขาวเราจะตกขาวก่อนก่อนประจำเดือนมาและหลังประจำเดือนมา นอกจากนั้นจะไม่ค่อยมีตกขาวหน้าถ้ามันเป็นเรื่องปกติ แต่หากเราเป็นตกขาวที่ไม่ใช่ช่วงเวลาที่กิ๊บบอกข้างต้น แสดงว่าและมีตกขาวที่อยู่ในปริมาณมาก หรือเป็นตกขาวที่ผิดปกติ อันเนี้ยให้พึงสังเกตว่าเราอาจจะเสี่ยงเป็นมะเร็งปากมดลูกได้ นั่นคือสัญญาณที่หนึ่งและสัญญาณเตือนที่สองนั่นก็คืออาการปวดท้องน้อยตามมา เมื่อไหร่ที่เราตกขาวและมีอาการปวดท้องน้อย อันนี้ให้พึงระวังไว้ว่า อาจจะมีปัญหาในเรื่องของระบบภายในหรือมดลูกของเราและที่เรามีอาการปวดท้องน้อย ถ้าคนเราปกติจะไม่มีอาการปวดใดเลย นั่นคือสัญญาณเตือนอันที่สอง สัญญาณเตือนอันที่สามนั่นก็คือเลือดออกหลังจากมีเพศสัมพันธ์ เมื่อไหร่ที่เรามีเพศสัมพันธ์หลังจากมีเพศสัมพันธ์แล้วเลือดออกถ้าไม่ใช่ครั้งแรก โดยปกติครั้งแรกบางคนก็เลือดไม่ออก ถูกต้องไหมหรือเลือดออกแต่บางทีอาจจะเกิดจากการอักเสบของช่องคลอดก็เป็นไปได้ อย่าเพิ่งรีบตกใจไป แต่หากมันออกมากระปิดกระปอยหลายหลายวันหรือเกินเจ็ดวัน อันเนี้ยให้พึงระวังว่ามีโอกาสเสี่ยงเป็นมะเร็งปากมดลูกและให้รีบไปพบแพทย์โดยด่วน นั่นคือกรณีที่สามนะคะ กรณีที่สี่นั่นคือประจำเดือนมาไม่ปกติ หมายความว่าอย่างไรในหนึ่งเดือนอาจจะมาต้นเดือนหรืออาจจะมากลางกลางเดือน ไม่ได้แบบมาท้ายเดือนอย่างเงี้ยเป็นต้น หรืออาจจะมาแบบวันที่หนึ่งถึงวันที่ห้าเว้นไปสามวันแล้วมาอีกช่วงหนึ่งอันเนี้ยเรียกว่าประจำเดือนมาไม่สม่ำเสมอเลยหรือผ่านไป สองสาม เดือนมาครั้ง ซึ่งเมื่อก่อนไม่เคยเป็นแบบเนี้ยอันเนี้ยเริ่มเป็นสัญญาณเตือนที่เป็นประจำเดือนที่ไม่ปกตินั่นเองนั่นคือสัญญาณเตือนที่สี่เนาะและสัญญาณเตือนที่ห้านะเมื่อเป็นแบบนั้นสัญญาณเตือนที่ห้านั่นก็คือปัสสาวะนะปัสสาวะไม่ค่อยออกเออมีไหมมีอาจจะเพราะว่ามดลูกของเรามันเกี่ยวกับกระเพาะปัสสาวะซึ่งจะทำให้แบบปัสสาวะของเรากระเพาะปัสสาวะของเราเกิดการอักเสบได้ฉะนั้นแล้วหากมดลูกเรามีปัญหากระเพาะปัสสาวะก็เป็นส่วนหนึ่งที่อยู่ใกล้เคียงกันจึงมีโอกาสที่จะมีปัญหาหรือมีความผิดปกติได้เช่นเดียวกันนั่นคือข้อสังเกตที่ห้านะคะข้อสังเกตที่หกนั่นก็คือคนเมื่อคนมีอาการปวดท้องน้อยบางคนปวดมากทะลุหลังใครที่มีอาการปวดหลังไปแล้วนะหรือขาบวมอันนี้ถือว่าค่อนข้างที่มีอาการหนักค่อนข้าง เยอะเลยนะ อันนั้นคือสัญญาณที่หก หากเรามีอาการปวดอันนั้นถือว่าไม่ work แล้ว และอันดับสุดท้ายสัญญาณเตือนอันที่เจ็ด นั่นก็คือมีอาการอ่อนเพลียนะ เบื่ออาหาร น้ำหนักลดนะ พวกเนี้ยกลุ่มอาการเหล่านี้มันเริ่มไม่ปกติแล้ว มันคือสัญญาณเตือนบางอย่างที่ร่างกายเราเริ่มผิดปกติแล้ว ถ้าใครมีสัญญาณเตือนเหล่านี้ที่กิ๊ฟบอกโดยตรงนะ ให้รีบไปพบแพทย์โดยด่วนเพื่อตรวจหาสาเหตุนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ